สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YUMIEST กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เตยก็จะมาทำการ DIY ตกแต่ง Decoration เจ้าตัวนี้ <laughs> Army Bomb นั่นเองนะคะ ก็คือเตยเจอคลิปแบบว่า Custom Army Bomb เองนะ ใน YouTube หลายๆคลิปเลยนะคะ ส่วนมากจะเป็นคนเกาหลีเนาะก็มีบ้างที่ใช้สีอะคริลิกทาลงไปนะคะ ที่เตยเห็นก็จะมีแบบทาเป็นสีชมพู แบบชมพูนมเลยนะ ชมพูนม ชมพูพาสเทลอย่างนี้นะคะ แล้วก็ส่วนมากก็จะเจอเป็นแบบที่เอาเพชรมาติดนะ ก็คือเขาก็จะแบบเหมือนทำตาม My Custom ของแต่ละ member ในบางทันนะคะ เตยก็จะเลือกเป็นใช้เพชรนะคะ มาติดก็คือจะใช้เพชรสีนี่เลย สีแดงนะคะ แล้วก็ใช้เพชรสีอะไรอะแบบเขาบอกว่ามันแบบเป็นสีรุ้งๆนะ ก็คือเตยจะทำตามแบบไมค์ของ J-Hope นะคะ ไมค์ Custom ของ J-Hope ตอนนี้จะเป็นแบบเป็นน่าจะเพชรไหมเป็นแบบ glitter สีแดงเงี้ยนะมันสวยดี แล้วก็ประกอบกับที่เตยก็ชอบสีแดงด้วยนะ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะออกมาสวยหรือเปล่า <laughs> จะออกมาเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ที่อันดับแรกที่เราต้องมีนะคะก็คือเจ้าตัว Army Bomb เลยนะจ๊ะ อันนี้เตยซื้อมาตอนไปคอนนะ 1,300 เองถูกอยู่นะ ก็มีเพชรนะ อันนี้เตย pre-order มาจากจีนนะคะ ซองละประมาณร้อยแบบร้อยกว่าบาทนะร้อยอันนี้น่าจะ120กว่าบาท อันนี้160กว่าบาทนะคะ ซองละ 1,440 เม็ดนะ อันนี้ขนาด 3 มิลทั้งคู่เลยนะนี่ เดี๋ยวให้ดู สีสวยมากเลยกะว่าถ้าเหลือก็จะเอาไว้ทำเล็บต่อ <laughs> เป็นสีแดงนะคะ นี่สวย ทำออกมาต้องสวยมากแน่เลย กาวที่ใช้ติดเตยไม่แน่ใจว่ามันจะต้องใช้กาวอะไร แต่ว่าเตยดูจากในคลิปนะคะ เขาใช้เป็นตัวนี้นะ กาว B7000 นะคะ เอาไว้ติดเพชรนะ ไม่รู้มันจะติดแน่นหรือเปล่านะ ถ้วยเอาไว้ใส่เพชรนะคะ แล้วก็แหนบเนาะ เอาไว้คีบติดนะคะ แกะ ชิบ เทลงไปเลยแงจะพอหรือเปล่าเนาะ <laughs> กลัวมันไม่พอจังเลยอะกับหมดนี่ 1,440 เม็ดไอ้พวกสายห้อยออกก่อนนะ เตยก็จะแกะไอ้สติกเกอร์ holographic ที่เตยติดไว้ก่อนหน้านี้ออกก่อนนะ คิดคร่าวๆไว้ว่าด้านข้างข้างหนึ่งใช้ ตัว สีรุ้งอันนี้นะคะทำเป็นสัญลักษณ์ของ BTS เนาะนี่ทำเป็นแบบนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะ เขียนเป็นชื่อ J-Hope เนาะว่าเตยกลัวสีแดงถ้าติดล้วนหมดเลยเดี๋ยวมันจะไม่พอนะก็จะใช้สีรุ้งมาทำลายเพิ่ม ด้วยนะจ๊ะเตยทำลาย โลโก้ของ BTS ก่อนนะคะจะได้ง่ายเนาะเราก็ทากาวติดไปทีละแถวนะอย่าทากาวรอหมดกาวมันแห้งเร็ว เราจะเตรียมการไว้ เผื่อคอนเสิร์ตครั้งหน้านะ เตรียมการไว้ล่วงหน้านะจ๊ะเราจะได้มีแบบว่าอาร์มี่บอมไปโบกสวยๆเก๋ๆอย่างนี้นะบางท่านเขาก็ประกาศทัวร์คอนเสิร์ต รอบใหม่มาแล้วใช่ไหมชื่อว่าอะไรนะลืมแล้ว Map of the Soul ทัวร์ว่าของปีนี้ยังไม่มีประเทศไทยนะจากที่ประกาศออกมา เมื่อวันก่อนของไทยน่าจะปีหน้า น่าจะปี 2021 นะคะ แถวแรกเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปแถวต่อไปกันเลย ครึ่งแรกเสร็จแล้วจ้า โอ้โห ฝีมือไม่ธรรมดาบอกเลยเสร็จแล้วทุกคนดูสิโอ้โหลายแรกคือแบบวิบวับวิบวับมากดูนะ แดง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 โอ้โห เหมาะกับการไปคอนเสิร์ตมากๆแบบตอนกลางคืนโดนแสงไฟแล้ว สุดยอดเลยทำออกมาแล้วก็สวยดีแฮะตัว H เสร็จแล้วต่อไป ตัว O นี่แหละงานยาก <laughs> ตาดา เสร็จแล้วนะคะคำว่า J-Hope นะเตยเปลี่ยนใจทำเป็นเหลี่ยมๆแทนนะคะเพราะว่ากลัวทำเป็นทรงกลมๆออกมาแล้วเดี๋ยวมันจะติดเพชรสีแดงที่เหลือไม่ได้เนาะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนาะ เป็น BTS อย่างนี้นะคะ นี่ วิบวับดีจังเลย โอเค ต่อไปเดี๋ยวเตยก็จะติดนี่จะตัวเพชรสีแดงใส่ที่เหลือนะคะ แล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เสร็จด้านหนึ่งแล้วนะคะทุกคนดูสิโอ้โหมันแบบ พอ ใส่พอติดเพชรเข้าไปจนครบดูเยอะๆมันก็ดูสวยขึ้นเนาะสวยมากเลยอ่ะ ชอบมากเลยพอโดนไฟมันต้องแบบวิบวับวิบวับสุดๆโอ้โห ดูมีมูลค่ามากนะจ๊ะเหมือนใช้เพชรแบบสวารอฟสกี้อะไรอย่างนี้นะคะ เตยจะทำต่อให้เสร็จทั้งหมดนี้นะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ด้านที่เป็นชื่อ J-Ho ก็เสร็จแล้วนะคะแต่ว่าด้านนี้จะ แปลกๆสักหน่อยเนาะเพราะว่าเตยติดเม็ดสีรุ้งไปก่อนฮะแล้วแบบไม่ได้กะช่องว่างช่องไฟดีๆนะแล้วก็ทีนี้มันก็เลยติดเม็ดสีแดงใส่ตรงช่องว่างที่เหลือไม่ได้บางส่วนนะคะ <laughs> มันก็เลยจะดูไม่เนียนเท่าไหร่แต่ว่าดูไกลๆมันก็ไม่ได้แย่นะ ก็โอเคอยู่โอเค เดี๋ยว เตยจะลองติดรอบๆดูนะน่าจะพอนะพออยู่แหละ โอเคเดี๋ยวเราติดต่อกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนเตยก็ติดเพชรใส่อาร์มี่บอมเสร็จทั้งหมดแล้วนะทั้งด้ามจับทั้งอะไรหมดเลยนะคะปรากฏว่าเหลือนะจ๊ะนี่เหลืออีกอยู่นะ ก็โอเคนะ <laughs> ยังดีว่ามันยังเหลือนะเพราะว่าเตยดูในคลิป ที่คนเกาหลีเขาทำนะเพชร 1,440 เม็ดมันไม่พอนะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเตยใช้สีอื่นมาทำลายด้วยมันก็เลยพอนะคะนี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะนี่ได้หน้าตาแบบนี้นะคะโอ้โห วิบวับวิบวับสุดยอดเลยนะแต่ว่าตรงนี้เตยไม่ได้ติดนะ เพราะว่าแบบไม่อยากไปติดทับลาย อาร์มี่กับบางทันนะคะก็เลยปล่อยไว้แบบนี้เนาะแต่แค่นี้ก็โอเคแล้วแหละคือแบบดูสิ สวยมาก สวยมากบอกเลย ชอบมากเลยนะคะโอ้โห ภูมิใจกับไอ้สัญลักษณ์นี้มาก นี่ แล้วก็อันนี้ติดเป็นชื่อของ J-Hope นะคะแล้วก็ตรงด้านบนก็ติดด้วยนะก็คือเตยติดหมดเลยนะคะ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะถ้าใครที่เป็นอาร์มี่เนาะแล้วก็มีอาร์มี่บอมอย่างนี้ลอง ตกแต่งดูกันนะคะ ก็คือมันจะสวยมากเลยนะ มันจะเป็นแบบอาร์มี่ที่เรามันจะเป็นแบบ ARMY BOMB ที่แบบลายเดียวในโลกที่เราเป็นเจ้าของเลยนะ มันจะแบบเก๋ไก๋สไลเดอร์มากเวลาเราเอาไปคอนนะคะ โบกไปอย่างเงี้ย โอ้โห วิบวับวิบวับแข่งกับไมค์ศิลปินเลยนะจ๊ะ <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เตยด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีไอเดียในการตกแต่ง ARMY BOMB แบบอื่นๆนะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลยนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เตยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ